คะวันนี้คุณครูก็จะมาพาเด็กๆรู้จักกับพยัญชนะไทยตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองพยัญชนะไทยคือตัวอะไรคะ ใครพอจะทราบเอ่ย ขอไข่นะคะ เห็นไหมคะ ขอไข่นะลูก อ้าว ทีเนี้ยขอไข่มันออกเสียงยังไง เด็กๆดูเลย ขอไข่ก็ออกเสียงว่า ขอ อีกครั้งค่ะ ขอ อ้าว จากนั้นนะคะ เอ๊ะ ขอไข่เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะที่มันออกคำไหนบ้างนะที่มันออกเสียงขอไข่ เนาะ ลองดูนะคำแรกนะคะ ขอ ขนม ขอ ขนม อ่า ตัวต่อมา ขออะไรลูก ขอ ขยะ ขอ ขยะ ตัวต่อมาเลยลูก ขอ ของขวัญ ขอ ของขวัญ และคำสุดท้าย ขอ ข้าว ขอ ข้าว เอ๊ะ แล้วขอไข่มันเขียนยังไงนะ เด็กๆลองดูนะ ขอไข่มันก็จะเริ่มจากหัวกลมๆเหมือน แล้วก็ลากขึ้นไปเหมือนตะขอ แล้วก็ลากตรงลงมา ลากไปด้านขวา ลากขึ้นไปตรงๆ เอาละได้ตัวขอไข่แล้วนะคะ วันนี้เด็กๆลองเขียนขอไข่ใส่กระดาษที่บ้านดูนะลูก เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีใบงานไปให้เนาะ เนื่องจากช่วงนี้เขาไม่ให้มาเจอกันนะ เด็กๆลองหากระดาษแล้วก็มาเขียนขอไข่เยอะๆ เขียนเยอะๆเลย ใครอยากจะอวดคุณครูก็ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย